ติดครับผม CEO of Pen
Oh my god อินเดีย โคโซโวอยู่ไหนโคโซโว
Ladies, she is the former Miss Grand Thailand 2020 and she
อียิปต์สวยมาก
โอ้ย
placed in the top 10.
แบบจึ้งมากเลยอียิปต์
อียิปต์คือที่
Thank you.
จึ้งมาก
และต่อมาครับ ขอเชิญโรมา
อียิปต์คือโคตรสวย ทุกคนอียิปต์สวยมาก
เมียนมาอยู่ไหนวะ เดี๋ยวหาเมียนมา เมียนมาหาไม่เจอ
และต่อมานะครับ
ลาส
เป็นโลโก้ก่อนนะครับ MGI Line Man
ไหนไหน
เมียนมาหาไม่เจอเลยอะ
TQM นางงามแบรนด์
ไม่น้องอยู่นู้นฝั่งนู้นเมียนมา
เหรอ
นานะ
เวเนียสวยมาก
พราวกรุ๊ป Intercontinental Dream World Velola Beauty Lux Finver MGI Shop Holiday Inn Wananawa Brewpot Arena หัวหิน AJ Sport
เอาตรงๆเวเนีย
Blue Elephant
เหมือนนางงามที่มงไปแล้ว
เนาะ
ตำ 20ตำ20
สวยเนาะ
ครับ
ลาวลาว
อินเดียสวยมาก
และต่อไปครับขอเชิญกาลนันใบไปครับ
จบยัง
อียิปต์
จบแล้วครับเหลือ talent
ฉันให้อียิปต์
อียิปต์สวยมาก
ต่อ
ฉันให้
อ่ะอียิปต์
ไปเป็น
อียิปต์
สวยมาก
โลโก้ Cutting House ครับ
อียิปต์โคตรสวย แพงด้วย
วาเลนติโนใบนนทวัฒน์
อียิปต์สวยมาก
อาซักคาน โอเคเชิญเลยครับ
พี่เบลอยู่ข้างหลัง พี่เบลอยู่ข้างหลังชุดขาวๆใหญ่ๆไหนวะ
อยากรู้ว่าใครทำชุดอียิปต์อ่ะ พี่หมิว
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอเบลแล้ว
อียิปต์ใครทำวะห้องเสื้อใคร
ผมว่าไทยเพราะว่าถ้างั้น
เนาะ
ขอบคุณครับต่อไป
ฟังนะ
GL Gala Design
กานาอยู่
เป็นโลโก้ครับ
โอ้ดีด
เห็นเยเบลยัง
ไหนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วดีเจอแล้วเจอแล้ว
ต่อไปครับก้องเกียรติ
เยเบลเต้นไม่หยุด
อ้าย
เชอร์ดีไซน์ ATS Bus Meridian Cruise 2 Golden Tulip MGI Hall PM Center
กาย
เดี๋ยวหาเมียนมาก่อนนะทุกคน
ศรีลังกาก็สวย
วิวอลค่ะ
หาเมียนมาไม่เจอทุกคนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ please follow and share share and follow
เดี๋ยวรบกวนทีมงานครับพาน้องๆ15 คนไปเปลี่ยน ชุดได้เลยนะครับ
share share and share and share and follow
ขอบคุณครับ ต่อไปครับขอเป็นโลโก้เลย
everyone
ครับ Mesmerize
what country you need to see what country you need to see
ที่เกษตรหัวหิน Prince Hospital
please sharing
ชัก Cosmetic
ว้ายมาเลเซีย oh my god มาเลเซียหล่อมากโอ้
ฝรั่งเศส สวย
เรียบร้อยครับ ขอบคุณนะครับ
Oh my god.
Okay, girls.
พี่หมิ วไปฝั่งปะ
Okay, thank you. You can go back to the backstage and change.
เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวไปหามา
So in 30 minutes, we continue to our next session, Grand Talent.
ไปหาเมียนมาก่อนทุก คนเดี๋ยวไปหาเมียนมาก่อน
Thank you and see you in 30 minutes.
น้องกลับแล้วคอยน้องกลับแล้ว
หรอ
ทุกคนน้องกลับแล้ว
อ้าวไปหาเมียนมาไม่ทันทุกคน
ไม่น่าอยู่หลังสุดเพราะว่าชุดมันเล็กไง
ไปหาเมียนมา เอาเหรอ พี่เคมานี่ เอ้า พี่เคพี่เค เมียนมาเมียนมาเมียนมาอยู่ไหนบ้าง เปรูเปรูเปรู อ้าเปรูเปรู เปรูเปรู เปรูเปรู
Okay. Everybody, well done. Thank you so much. Every country, well done. Very well. You are so gorgeous and elegant. The feedback from the so exciting, all of you. Okay. You can go back to change if you are not in 15, top 15. You going back to change and then coming to see your friends. แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ อีกประมาณ 20 นาที เราจะเริ่ม รอบตัดสิน talent สำหรับในค่ำคืนนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านอย่าเพิ่งกลับ อยู่เป็นเพื่อนน้องๆด้วย อยู่เป็นเพื่อนน้องๆด้วย นะครับ คอยเชียร์ด้วย นะฮะแม่หมอฉะเชิงเทราไปไหน อย่าเพิ่งกลับ ทุกคนอย่าเพิ่งกลับนะครับ บอกเลยว่า talent ของน้องๆปังมาก So in 20 minutes we will start the final round of Talent Grand International this year. Don't go away. Don't go away, the show not finished yet. Everybody, please stay to support your country. Maybe your country not in top 15, but you can enjoy the show.
ไปละไปละ
Now we got the top 15 already. Top 15 countries already. They will come on the stage in 15 minutes. In 15 minutes, they will show the talent to find only one the winner.